ครับผมกรชัยคนสร้างบ้านครับ เมื่อสัก ครู่ผมก็ไปรับเด็กๆนะครับ น้องนิวตันกับน้องติวเตอร์นะครับ มาจากโรงเรียนนะครับ ก็ ตอนเย็นก็แวะมาดูหน้างานนะครับ ทีมงานก่ออิฐแดงนะครับ ของเราเป็นบ้านทรงปัญญานะครับ หลังคาแผ่นเรียบนะครับ ก็จะอิฐแดงทั้งหลังนะครับ ตอนนี้ทีมงานก่อก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินดูข้างในกันนะครับ โอ้โหเรียนเหนื่อยไหมครับเนี่ย น้องติวเรียนเหนื่อยไหมครับ
ครับ
<laughs> นิวตันโอ้โห ใส่เสื้อฟิตเลยอะ เรียนเหนื่อยไหมเนี่ย <laughs>
กรอบเลยครับกระดูก
อย่างนี้ต้องไปซ้อมว่ายน้ำอีกป่ะ ฮะอยากไปป่ะ
ตัวอย่างเลยค่ะ
<laughs>
อยากไปครับ อยากไปครับ
อันนี้ก่อใกล้หมดแล้วครับช่างเด็ด
นั่นนะครับเหลือแต่ห้องน้ำ
อ๋อครับ เดี๋ยวมุงก็ใกล้เสร็จแล้ว
ตรงนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วมั้ง
ครับ
มุงก็เหลือเยอะนี่ไม่ใช่
มุงเขาก็เหลือแค่ตัดเฉยๆตัดมุม แล้วก็แป๊บเดียว ไม่มีอะไรมาก ซ่อมเตา
ไอ้ตั้งเฉาะยาง
<laughs> อืม
เลย
อ๋ออันนี้ทำเองไงเนี่ย อ๋อผมนึกว่าเตาแบบนั้นมาซ่อม <laughs> ถัง
เอาทางที่มัน
อ๋อถังไอ้นี่ ที่มันพังนะมาทำปูนทำเตา
เหมือนแหละ
<laughs> ดีทำเป็นไม่ต้อง ดูงานก่อครับ ภาพรวมก็ใกล้เสร็จแล้ว สามนอนสองน้ำครับ นี่เป็นห้องน้ำ ในห้องนอนครับ
ส่วนแบบบ้านก็เป็นแบบนี้นะครับ ฝากติดตามด้วยครับ